บอกว่าเรื่องราวที่เกิดจากอุบัติเหตุนะคะไม่มีใครอยากให้เกิด เด็กๆเห็นมังกรไหมคะ อ้าวนี่แหละมังกรทองตัวใหญ่ นะปีนี้เป็นปีมะโรงปีมังกรก็บอกว่าชาวจีนก็จะถือว่าเป็นปีมังกรชาวไทยก็ถือว่าเป็นปีมะโรงปีงูใหญ่หรือพญานาคราชนะคะถ้าคนไทยเราก็เรียกกันว่าพญานาคราชนะคะ นี่ก็เป็นสภาพนะคะ ในเรื่องของ สภาพความเสียหายในอุทยานมังกรสวรรค์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะที่เกิดเหตุพลุระเบิด นะ เหตุเกิดเนี่ยทำให้พลุระเบิดและเกิดความเสียหายนะคะไม่ว่าจะเป็นคนบาดเจ็บเสียชีวิตบ้านเรือนถูกไฟไหม้จากพลุไปตกอยู่ แล้วก็เกิดไฟไหม้บ้าน50ประมาณ50หลังคาเรือนนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะ ก็บอกว่าพลุตรุษจีนเนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดแต่ว่าเมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องช่วยกันนะคะช่วยกันดูแลเยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและผู้ที่เดือดร้อนนั่นเอง นะคะวันนี้มาฝากให้เด็กๆได้เห็นถึง ปีที่เราไม่ควรประมาทนะคะไม่ควรประมาทเลยในเรื่องของการใช้ไฟ การใช้ รถใช้ถนนทุกอย่างต้องระวังนะคะเอาละค่ะข่าววันนี้ข่าวเดียวก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวถ้าจะมีเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยให้เด็กๆได้เห็นถึง ความ ไม่ปลอดภัยในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นไงลูกเตรียมนะคะเตรียมตัวด้วยเวลาไปไหนเราก็ต้อง ระวัง คุณครูก็ไม่ได้ ตอบนะคะในเรื่องของ ส่งสกสปีใหม่มาวันนี้คุณครูก็เพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งไม่ได้ตอบคุณครูปลายทางนะคะ มาดูของโรงเรียนอะไรเอ่ยนะคะโรงเรียนแรก สวัสดีปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2555 นะคะ นี่ของโรงเรียนบ้านท่าโลนะคะบ้านท่าโลอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนี่เองในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ขอให้คุณครูรัตนาจุรุพันธ์พร้อมครอบครัวและก็นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1โรงเรียนวังไกลกังวลทุกคน จงมีความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะคุณครูวันนี แก้วประเสริฐศรีคณะครูนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ปีที่3โรงเรียนบ้านท่าโลนะคะเด็กๆก็จะเห็นแล้วว่าคุณครูวันนีบอกว่าเด็กๆเรียนกับโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะแล้วก็ เด็กๆชอบที่จะเรียนทุกวิชาเลยนะคะก็ขอขอบคุณคุณครูวันนีแก้วประเสริฐศรีคณะครูและก็นักเรียนชั้นประถมปีที่1และปีที่3และก็ท่านผู้บริหารโรงเรียนและก็คุณครูทุกคนของโรงเรียนบ้านท่าโลนะคะขอให้มี ความสุขเช่นเดียวกันและก็ มีสุขภาพแข็งแรงนอกจากนั้นก็คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะ จากคุณครูโรงเรียนบ้านท่าโลแล้วคุณครู นะคะอีกโรงเรียนหนึ่ง ส่งไม้คุณครูนานแล้วคุณครูได้รับแต่ไม่ได้ตอบนะคะเนื่องจาก เราเป็นไงคะเรามีเนื้อหาเยอะนะคะสวัสดีปีใหม่ คุณครูมีภาพนี่เด็กๆลองดูสิคะลูกเราเพิ่งเรียนในเรื่องของโบราณวัตถุใช่ไหมคะ ภาพนี้ ก็นำภาพ ของโบราณวัตถุที่สวยงามแต่นี่ไม่ใช่โบราณวัตถุนะคะเป็นลักษณะของ เราเรียกว่าเป็นของใช้ที่ทรงคุณค่าเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนะคะมีทั้งลายเขียนมีทั้ง ลายที่เป็นไทยๆคุณครู สำรวมนะคะมุ่งงามและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1โรงเรียน ที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็อวยพรมาให้คุณครูก็ขอให้คุณครูและคณะครูและนักเรียนนะคะชั้นประถมคุณครูสำรวมและคณะครูนักเรียนทุกคนนะคะ อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะคะ มาดูอีกโรงเรียนหนึ่งแต่คุณครูไม่บอกไม่สามารถที่จะให้เห็น ชื่อโรงเรียน ชื่อโรงเรียนไม่ได้บอกมานะคะเด็กหญิง บันทิตาเพชรวงศ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่1บอกว่าสวัสดีปีใหม่ เป็นไงคะวาดได้สวยไหมนักเรียนป.1 เนี่ย เป็นอะไรเนี่ยครอบครัวเป็นครอบครัวมีพ่อมีแม่มีลูก เห็นไหมคะ วาดได้สวยนะคะของเด็กหญิงอะไรเดี๋ยวไปดูนิดนึงสวัสดีค่ะคุณครูหนูชื่อบันทิตาเพชรวงศ์ชั้นป.1 นะคะขอบคุณคุณครูสอนวิชาประวัติศาสตร์สุขสันต์ปีใหม่ขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรง ครูรัตนาค่ะไม่บอกชื่อโรงเรียนมาคุณครูก็เลยไม่ทราบว่าโรงเรียนอะไรนะคะคุณครู เด็กหญิงบันทิตานะคะโรงเรียนอะไรคะลูก เด็กๆว่าโรงเรียนอะไรคะลูกคุณครูรัชนีพรมาให้คุณครูแต่คุณครูถามโรงเรียนยังไม่ให้คำตอบคุณครูเลยนะคะดอกไม้แสนสวยสคสของ เด็กหญิงอะไรคะ สวัสดีคุณครูรัตนาหนูรักคุณครูที่สุด หนูรักคุณครูรัตนาเนี่ยไม่บอกคุณครูอีกแล้วว่าโรงเรียนไหนนะคะให้ดูนิดหนึ่ง อ้าวอีกมาโรงเรียนเดียวกันนะคะทั้งหมดเนี่ยใครวาดภาพเหล่านี้ส่งข่าวให้คุณครูทราบด้วยนะ มาดูภาพนี้ที่ลูกสวยไหมนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1เนี่ยวาดสวยทุกคนเลยนะคะHappy New Year ขอให้พระคุ้มครองคุณครูรัตนาเด็กหญิงอรพินอิสสะอาดนะคะเด็กหญิงอรพินอิสสะอาดอยู่โรงเรียนใด นะคะ มาดูอีกหนึ่งคนอีกสองคนนะคะเดี๋ยวเราก็ จะ ให้เด็กๆป.1 ได้ดูด้วยนะคะสวัสดีปีใหม่พุทธศักราช 2555 เอามาดูข้างล่างก็วาดสวยไหมลูกวาดดอกไม้นะคะแล้วก็วาดเจ้าตัวกระต่าย น่ารักมากนะคะ ของเด็กหญิงอะไรเอ่ยมาดูนิดหนึ่ง ไม่บอกชื่ออ๋ออภิชยานะคะอภิชยาขอให้คุณครูและคุณครูทุกคนมีความสุข อภิชยานะคะเห็นไหมเขียนตัวโต นี่ก็เป็นลายมือของเด็กหญิงอภิชยานะคะชั้นประถมศึกษาปีที่1คุณครูก็ขอขอบคุณคณะคุณครูและนักเรียนที่ส่งผลงานมานะคะ ล่ะนี่ก็เป็น ตัวอย่างนะคะของ ผลงานเด็กๆที่น่ารักทุกคนคุณครูก็ขอให้เด็กๆของคุณครูทุกคนมีความสุขและก็มีสุขภาพแข็งแรงนอกจากนั้นนะคะเรียนหนังสือเก่งๆเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่เด็กดีของคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูมีเรื่องเล่าจากหนังสือ วันเด็กปีนี้ ชื่อหนังสือว่าน้ำใจเด็กไทยใสสะอาด เป็นหนังสือวันเด็กประจำปีพุทธศักราชนะคะ หนังสือวันเด็กแห่งชาติปีพุทธศักราช 2555 ให้ขยับให้ดูภาพข้างล่างอีกนิดหนึ่งนะคะเป็นหนังสือที่เป็นภาพวาดสวยงามแล้วก็ในเนื้อหาข้างในมีเนื้อหาดีๆเยอะนักเรียนปลายทางคุณครูปลายทางก็อาจจะเห็นแล้วก็อาจจะอ่านให้เด็กฟังบ้างแล้ว วันนี้เรามีเรื่องของจากในหนังสือนะคะมาเล่าให้เด็กๆฟังนิดหนึ่งเป็นผลงานของเด็กๆที่เขียนแล้วก็ หนังสือเล่มนี้นะคะ ได้นำมาเป็น ตัวอย่างในการวาดภาพในการแต่งเรื่องในเรื่องของคุณธรรม น้ำใจจิ๋วจ้อยเป็นยังไง เรื่อง จัสมิน ภาพสุนิตาโรงเรียนสุเหร่า ดารุณนาฮิมะนะคะ เป็นผู้เขียนเอาเรื่องราวมีอยู่ว่ามาดูซิ ณสนามของโรงเรียน แห่งหนึ่ง มาดูภาพขยับมาให้ดู ชัดๆนิดหนึ่งนะคะ คุณครูขยับขอขยับอีกนิดหนึ่งให้เด็กๆได้เห็นภาพชัดๆนะคะ มาดูสิลูกเขาวาดได้สวยไหม ให้สีสันเนี่ยเด็กๆถ้าจะวาดรูปก็ต้องเป็นไงคะต้องให้สีสันสวยงามแล้วออกภาพก็จะออกมาสวยเรื่องนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาติดตามดูซิว่าโรงเรียนแห่งนี้เขามีเรื่องมาเล่าให้กับเด็กๆในเรื่องของคุณธรรมของเด็กๆด้านใดนะคะณสนามของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ลุงสังวานนี่เป็นนักการภารโรงนะคะ กำลังทำความสะอาดสนามอยู่ในตอนเช้า นะคะ แล้วก็มีเด็กๆนักเรียนที่ มีความตั้งใจที่จะช่วยให้โรงเรียนสะอาดเนี่ยมาช่วยคุณลุงนะคะ เด็กผู้หญิงก็คือจิ๋วกับจ้อยเนี่ยเป็นไง ช่วยคุณลุงเก็บขยะลงถังเห็นไหม ทิ้งขยะลงถัง ส่วนเจ้า ผู้ชายสองคนเนี่ยก็ยืนคุยกันบอกว่านี่ นายดูพวกนั้นสิทำดีเอาหน้าเห็นไหมเขาทำความดีเนี่ยบอกว่าทำดีเอาหน้าการทำความดีนี่ทำยากไหมคะ ทำไม่ยากแต่ว่าเด็กๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยอยากทำเพราะความอะไรแล้ว ความขี้เกียจของตัวเองใช่เปล่า ดูสิสองคนนี้บอกว่านี่นายดูพวกนั้นสิทำดีเอาหน้าเพื่อนเก็บขยะลงถังช่วยลุงสังวานเนี่ยก็หาว่าทำความดีเอาหน้านะคะ คราวนี้จิ๋วกับจ้อยเป็นไง จิ๋วกับจ้อยบอกว่านี่พวกนายมาช่วยคุณลุงเก็บขยะเถอะ สองคนนี้เด็กผู้ชายสองคนเนี่ยนึกถึงเด็กในห้องคุณครูสิมีไหมนิสัยแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องของฉันฉันไม่ช่วยเก็บหรอกเป็นไงยืนเอามือกอดอกอีกคนหนึ่งเอามือเท้าสะเอวเชอะไม่ใช่เรื่องของฉันทำไมฉันจะต้องไปเก็บขยะ ก็เป็นหน้าที่ของลุง ลุงก็ต้องทำสิ จากสนามเป็นไงคะสองคนนี้ก็ไม่ยอมช่วยเก็บขยะในขณะที่เด็กผู้หญิงช่วยกันเก็บขยะในบริเวณรอบโรงเรียนนะคะ ภายในห้องเรียน เด็กๆกำลังช่วยกันทำความสะอาดอยู่ แต่มด และเมเขาชื่อมดกับชื่อเมนะอ้าวมาดูสินายมดกับนายเมเนี่ยไม่ยอมช่วยอีกแล้วเพื่อนๆกวาดขยะช่วยกันทำความสะอาดให้ห้องสะอาด มีใครไม่เคยช่วยมั้งไหมห้องนี้มีไหมคะไม่เคยช่วยทำความสะอาดห้องเรียนของเราให้สะอาดเลย ไม่มีนะคะ นิด เด็กผู้หญิงบอกว่า นิดบอกว่า มด ช่วยทำเวรหน่อยสิ นี่พวกนายอย่านั่งเฉยๆมาช่วยกันทำเวรหน่อย เจ้ามดบอกว่า อู้ฉันไม่ว่าง อย่ามายุ่งกับฉันนะ นายมดว่าไง นายมดก็นั่งกระดิกเท้าเฉยเลยไม่ยอมช่วยแล้วก็ยังบอกอีกว่าไม่ใช่เรื่องของฉันอย่ามายุ่งกับฉันนะ จิ๋วแล้วก็จ้อยเข้ามาพอดีเลยมาเห็น ก็เลยต่อว่ามดและก็แมวอ๋อก็ชื่อมดหนึ่งคนชื่อแมวอีกหนึ่งคน พวกนายไม่ช่วยทำอีกแล้วนะ ก็คือไม่ช่วยทำความสะอาด เจ้ามดบอกว่าจ้างให้ฉันก็ไม่ทำฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไง พูดยียวนกวนประสาทดีไหม ผู้หญิงก็เป็นไงล่ะเจ้าจิ๋วกับจ้อยก็บอกว่าเอาอีกแล้วนะนายนายเนี่ยไม่เคยช่วยให้ ดูแลความสะอาดห้องเรียนเลยสนามก็ไม่ช่วย คราวนี้ เมื่อถึงเวลาพักกลางวันนะคะ มดกับแมวซื้อลูกชิ้นกินที่สนามฟุตบอล เจ้ามดกับเจ้าแมวเนี่ยซื้อขนมกินตอนกลางวันก็คือลูกชิ้น กินเสร็จแล้วไม้เสียบลูกชิ้น เจ้ามดก็เหวี่ยงไม้เสียบลูกชิ้นลงไปที่พื้นสนามโยนมีไหมคะ ต้องไปทิ้งที่ไหนลูก ต้องไปทิ้งลงถังขยะไม่ใช่เหวี่ยงกลางสนามนะคะหรือในบริเวณที่ไม่ควรจะทิ้ง เจ้ามดและแมว เมื่อกินลูกชิ้นเสร็จแล้ว เหวี่ยงไม้เสียบลูกชิ้นทิ้งแล้วตัวเองก็วิ่งไปเล่นฟุตบอล นะคะ ในขณะที่จิ๋วเห็นเจ้ามดทิ้งไม้เสียบลูกชิ้นก็เลยตะโกนบอกว่า นี่มดเก็บไม้ลูกชิ้นก่อนนะ มดบอกว่าเชอะฉันไม่สนหรอกฉันไม่เก็บ ฉันกินตรงไหนฉันทิ้งตรงนั้นแหละ จิ๋วกับจ้อยก็บอกโอ้แย่มากเลยเจ้ามดกับเจ้าแมวเนี่ยนิสัยไม่ดีแย่มากๆเลย สักพักใหญ่ในขณะที่ทุกคนกำลังเด็กๆเล่นฟุตบอลกันอยู่นั่นเอง แล้วทุกคนก็ได้ยินเสียงร้องของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง โอ้ยช่วยด้วย เด็กคนนี้วิ่งมาที่สนามแล้วก็เหยียบเอาอะไรลูก เหยียบเอาไม้ลูกชิ้นที่นายมดโยนไว้นั่นแหละ เด็กคนนี้ก็ร้องลั่นเลยโอ้ยเจ็บเหลือเกินเจ็บเหลือเกินคุณลุงสังวานซึ่งอยู่ในบริเวณนั้นรีบวิ่งมา แล้วก็พา คนที่ คนที่โดนเหยียบคือใครรู้ไหม ก็คือเจ้ามดนั่นแหละนะคะก็เจ้ามดเป็นคนโยนไม้ลูกชิ้นเองแล้วตอนนี้ตัวเองก็โดนไม้ลูกชิ้นนั่นแหละเสียบเอาที่เท้าเพราะตัวเองเตะฟุตบอลอยู่ตรงนั้น นะคะ ลุงสังวานก็เลยอุ้มเจ้ามดไปห้องพยาบาลณห้องพยาบาลคุณครูพยาบาลถามว่า เป็นอะไรมาจ๊ะเด็กๆคุณครู ถามแล้ว คุณลุงก็เลยบอกว่าไม้เสียบลูกชิ้น ไม้เสียบลูกชิ้นครับ ดีนะแผลไม่ลึก ไปทำอย่างไรมาล่ะได้ถึงได้โดนไม้ลูกชิ้น เจ้ามดเป็นไงมดก้มหน้าไม่ตอบจริงๆแล้วไม้ลูกชิ้นนั้นเป็นของใคร ของเจ้ามดนั่นแหละนะคะ เอาละ ไม่อยากเล่าก็ไม่เป็นไรคุณครูไม่ว่าอ้าวนี่ยาแก้ปวด เอาไว้กินเวลาปวดอีกมดก็บอกว่าขอบคุณครับคุณครู จิ๋วเข้ามาในห้องพยาบาล มาถึงก็เลยบอกกับมดว่าเห็นไหมล่ะมด ผลของการไม่ทิ้งขยะลงถังของนาย นายก็เลยโดน ไม้ลูกชิ้นเกิดอุบัติเหตุนะคะ ขอโทษนะ จิ๋วเราผิดเองแหละขอบใจมากนะที่เตือนสติเรา หลังจากนั้นเจ้ามดก็เปลี่ยนไปนะคะจากนิสัยที่ตัวเองทิ้งขยะคราวนี้กลับ มดก็สัญญากับเพื่อนๆทุกคนว่าต่อไปนี้เราจะช่วยเพื่อนๆทำความสะอาดทิ้งขยะลงถัง คุณลุงสังวานยิ้มอย่างมีความสุขนะคะในวันต่อมาก็มีทั้งมดทั้งแมวทั้งจิ๋วทั้งจ้อยมาช่วยกันเก็บขยะทุกเช้าเลยคุณลุงสังวานยิ้มอย่างมีความสุขที่เห็นเด็กๆเข้าใจกันดีแล้วและก็มีน้ำใจในการช่วยทำความสะอาดโดยเฉพาะจิ๋วและจ้อยก็ยังเป็นเด็กที่ช่วยเหลือโรงเรียนนะคะดูแลทำความสะอาด คุณลุงสังวานก็เลยบอกว่า ขอบใจทุกคนจริงๆนะแล้วเขาหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า เห็นไหมคุณลุงก็มีความสุขเด็กๆว่าดีไหมอย่างนี้ มดก็เปลี่ยนพฤติกรรมไปแล้วต่อไปนี้มดเป็นไงแล้วหลังจากโดนไม้เสียบลูกชิ้นเสียบเท้าเอาก็เลย กลับมาเป็นเด็กที่ปฏิบัติตนเป็นเด็กดี ตัวอย่างนะคะหนังสือวันเด็กแห่งชาติปีพุทธศักราช 2555 ใครอยากจะไปอ่านก็ไปอ่านได้นะคะยังมีอีกหลายเรื่องแต่เดี๋ยวเวลาเราจะไม่พอยังมีเรื่องราวของเด็กๆที่เขียนส่งเข้ามาอีกเยอะนะคะคราวหน้าคุณครูก็นำมาฝากอีกวันนี้เรามาต่อนะคะเนื้อหาครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วคุณครูให้เด็กๆได้เห็นถึงอะไรคะพระคุณของใครคะที่เรา ตอบคำถามกันไปแล้ว พระคุณของคุณพ่อคุณแม่ของเราผู้เป็นคุณครูคนที่หนึ่งนะคะคุณครูที่สอนเราตั้งแต่อนุบาลประถมเป็นคุณครู ที่สองนะคะทำไมเด็กๆถึงบอกว่าพระคุณของคุณครูพระคุณของพ่อแม่ดังนั้น เราควรที่จะนะคะปฏิบัติตนอย่างไร เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่คุณครูขอ คำถามเดี๋ยวมีรางวัลให้นะคะคำถามที่หนึ่งถามว่า ปลายทางช่วยตอบด้วยนะคะ เราจะตอบแทนพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างไรเอายกมือใครยกมือก่อนเดี๋ยวได้ก่อน เมื่อกี้คนข้างหน้ายกก่อนเลยนะคะเอาออกมาเลยสุพรรณษายืนตอบตรงนี้ก็ได้ลูก นะคะเดี๋ยวเรามีรางวัลให้เราจะตอบแทนพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างไรยืนขึ้นลูกยืนขึ้นแล้วตอบ ช่วยคุณพ่อล้างจานเหรอคะก็เท่ากับว่าเราได้ช่วยครอบครัว ไม่ได้ยินนะคะไม่เป็นไรลูก เอาตอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ช่วยพ่อล้างจาน ช่วยแม่ล้างจาน ซักผ้าถูบ้าน
โอ้นะคะช่วยหลายอย่างเลย ช่วยล้างจานช่วยซักผ้าช่วยถูบ้านเอาปรบมือให้เพื่อนเราหน่อยนะคะ อ้าวให้รางวัลเป็นอะไรดีล่ะ
เอากล่องดินสอ
กล่องดินสอนะคะ นะคะให้รางวัลแล้วเอาวางก่อนตอนนี้คำถามใหม่นะคะคำถามใหม่เอาวางไม่ใช่คุณครูพูดผิดเอามือลงค่ะเดี๋ยวคุณครูจะดูใหม่คำถามที่สองบอกว่า เด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ เวลาคุณพ่อคุณแม่ เจ็บป่วยเราจะดูแลคุณพ่อคุณแม่อย่างไร นะคะ เมื่อกี้ใครยกก่อน นะคะ เอายืนตอบลูกมายืนข้างหน้านิดหนึ่งนะคะ ดูแลอย่างไงบ้างคะลูก เช่น อะไรคะ ดูแลเช่น
ช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจาน ถูบ้าน
คุณพ่อคุณแม่ป่วยคุณแม่ทำงานไม่ได้เราก็เป็นไงคะลูกช่วยคุณแม่ดูแล
ด้วย
นะคะอาหารดูแลยาดูแลเช็ดตัวคุณแม่ได้ไหมคะ
กล่อง
ได้ปรบมือให้เพื่อนของเราหน่อยนะคะ อ้าวอีกหนึ่งคำถาม อ้าวยังกันลูกนั่งที่ก่อน นั่งที่ก่อนนะคะนั่งที่ก่อนเอามือลงทุกคนเลยคราวนี้ คุณครูมีคำถามใหม่นะคะ เรา ยังไม่ยกมือไว้เอามือลงก่อนทุกคนนะคะ เราจะช่วยตนเองอย่างไรนะคะ โดยที่ไม่ให้คุณพ่อคุณแม่ต้องมาดูแลเรา เอาผู้ชายบ้างผู้ชายมา โน้นโน้นคนโน้นคนโน้นลูกคนโน้น ยืนตอบ เอามาตอบข้างหน้าคุณครูแล้ว เราจะช่วยตนเองอย่างไรไม่ให้เป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่เวลามาโรงเรียนเวลา ทำอะไรก็ตามไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ ช่วยเราเราจะทำยังไงคะ
หาเงินเอาไปโรงเรียนเอง
อะไรนะ
หาเงินไปโรงเรียนเอง
หาเงินไปโรงเรียน อุ้ยหาที่ไหนคะลูกไปขุดมาเลย ไปเก็บมาตามสนามได้ไหม ไม่ได้ เราช่วยตัวเองอย่างไรเช่น ตื่นนอนใครต้องให้คุณพ่อคุณแม่ปลุกไหม คุณพ่อคุณแม่ต้องปลุกไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
อาบน้ำเองหรือเปล่า
อาบน้ำเอง
แต่งตัวเองไหมครับ
แต่งตัวเองครับ
แต่งตัวเองแน่ใจนะ แต่งตัวเองรับประทานอาหารเองแล้วก็มาโรงเรียนมาถึงโรงเรียนเวลาเท่าไหร่คะลูก ถึงโรงเรียน
7
สายไหมมาสายไหม ไม่สายมายังไงคะใครมาส่ง
คุณพ่อคุณแม่
คุณแม่มาส่งเหรอ คุณแม่มาส่งปรบมือให้เพื่อนของเรานะคะ ให้รางวัลเป็นสีหนึ่งกล่องนะคะ อ้าวพอก่อนนะคะเดี๋ยวเรามีคำถามรอบต่อไปดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูใบความรู้กันก่อนเดี๋ยวเราจะไม่ทันนะคะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักนะคะ